สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Welcome to เมียฝรั่ง Tukta in USA. Enjoy!
สวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to เมียฝรั่ง Tukta Life in USA เนาะค่ะมื้อนี้ Tukta ก็แบบว่าสิพาลูกๆมาเฮ็ดกิจกรรมอยู่ church หรือว่าอยู่โบสถ์นั่นเองเนาะค่ะเนาะเขามีกิจกรรมหลายอย่างให้เด็กน้อยเล่นเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวจังใด Tukta ก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปรับชมเลยค่ะ ว่าเขามีอีหยังแน่ให้เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ ไปนำกันได้เลยค่ะ
นี่คือสถานที่หรือว่าโบสถ์ที่ Tukta จะพาลูกๆไปเล่นหรือว่าไปทำกิจกรรมนะคะ คือเขาทำกิจกรรมอยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ที่สนามหลังโบสถ์นะคะ เขาไม่ได้ทำอยู่ในตึกค่ะ เพราะว่าอากาศข้างนอกดีมากๆค่ะ
โบสถ์นี่ก็บ่แม่นโบสถ์ประจำที่ Tukta มาหรอกค่ะ แต่ว่าเขาเจ้ามีกิจกรรมวันหยุดให้เด็กน้อย Tukta ก็เลยมาเนาะค่ะเนาะก็กำลังแบบว่ามายืนรอคิวที่จะ sign in นะคะ นี่นะคะ <laughs> คนเยอะมากๆเลย
Come on, let's go to the bouncy house.
Yes.
Yes.
ลูกลูกๆจะเข้าไปเล่นในนี้นะคะ Bouncing House, Bouncing House.
You watch after
<laughs> Come on. Stand over there.
ลูกๆเล่นเกมไม่ได้เหรียญทองหรอกค่ะ แต่คุณแม่เชียร์ใจขาดยังกับลูกจะได้เหรียญทอง
โอ้โอโอ้ <laughs> Up high. Lisha, up high. Pay attention. Oh no. Oh, I yes. Yours. <laughs> Elisha, yours over here.
This is halfway down already.
Yes, blow it, blow it. Yes, go ahead. Blow it right there. Back up and blow it. Yes. Okay. Yes. ยืนรอเล่นเกมนะคะ
To knock them all down to get a prize, okay? I'm going to hand them to you, okay?
Are you gonna be Mario?
Right here. Right, you're good. Right there. Now give it a throw.
Right there. Right there. Yay! <laughs>
Yes.
Okay, throw it hard.
Yes. Wow. Wow. <laughs> There you go.
Almost.
Just Christian. That's easy. Christiana, take it easy.
It's windy. The wind does that.
There you go.
You got two in. Good job. Oh, I was afraid of that. I was afraid you were going to blow away. She gave me a good
<laughs> Oh,
tip.
in the bucket. Farther, farther. Oh, almost.
That's pretty good. Yeah.
Why you make it?
Coming in.
<laughs> Oh, hurry. Oh no. Try it. Yes. It's in here. There. Oh man.
Sean, what time does Wiley's close on Saturday?
Lisha, Lisha. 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 It's sunny. You like it? Christiana. Christiana. Hi. <laughs> ลูกสาวเล่นตัวมากๆเลย โอเค <laughs> Lisha.
You guys make one yet?
Close it tight. Yes. Can you grab it for your brother?
She can have first then. All right. Yeah, you can have it then, yeah. One more. ฮอทดอกนะคะ <laughs> I know it's you. แล้วก็ช็อกเขามีของให้เด็กเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าเราหยิบเอาอย่างละอันพอเนาะ นี่ก็คือ
Mommy, more.
ว้าโอเค ท่านผู้ชมมันเฮ็ดให้กินอยู่บ้านบ่แซ่บเดิค่ะ เด็กน้อยต้องพาเขามาเล่นแบบจั่งซี้เขาจั่งกินแซ่บเพิ่นน่ะเพิ่นอุ้ยถ้าอยู่บ้านบ่ค่อยกินดิค่ะฮอทดอกนี่อุ้ย กินคำบักใหญ่หนึ่งมักหลายพามันบ่อยากออกจากบ้านเพราะแตมาแล้วบัดนี้มัก ตอนนี้เพิ่นเริ่มปิดแล้วเด้อค่ะ เพราะว่างานแบบว่า โอ้โอเค อันนี้งานที่โบสถ์เขาเริ่มปิดแล้วนะคะ พาลูกนั่งกินฮอทดอกอยู่คนเขาก็กลับบ้านกันเยอะแล้วนะคะ
โบสถ์ปิดแล้วนะคะ กลับบ้านกันค่ะท่านผู้ชม Carnival is over. Let's go home.
กลับบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชม